คลิปนี้นะครับจะมา อธิบายเกี่ยวกับ รถ เวฟนะครับ เวฟคาบู รุ่นเก่าเลยนะครับ คาบู อาการนะครับ ที่เคยเป็นที่เคยเสียนะครับ สตาร์ทไม่ติดแล้วก็ไม่มีกำลังอัดนะครับ ก็เบื้องต้นได้ทำการ เช็คแล้วก็เอาไปให้ร้านซ่อมเขา ซ่อมให้นะครับ ปรากฏว่าสาเหตุ ที่ทำให้ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็มีเกี่ยวกับคาบูนะครับ คาบูตัวนี้นะครับผมดูใน Google นะครับ Lazada Shopee ไม่ถึง 200 นะครับ แล้วก็ มีเกี่ยวกับ วาล์วนะครับ วาล์วยันนะครับ ต้องตั้งวาล์วใหม่นะครับ รถคันนี้ก็เลยกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ Honda Wave 10 ปี 20 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ล่าสุดอาการที่เป็นก็คือ สตาร์ทแล้วไม่มีกำลังอัดนะครับ ก็ ซ่อมให้ช่างซ่อมนะครับ ช่างเขาก็ซ่อมเกี่ยวตั้งวาล์วใหม่นะครับ ราคาประมาณ 900 บาทนะครับ ทั้งตั้งวาล์วแล้วก็ ซ่อมคาบูนะครับ แต่ตัวนี้คาบูตัวนี้นะครับ ผมเช็คราคา ประมาณ ไม่ถึง 200 นะครับ ใน Lazada Shopee สามารถสั่งมาเปลี่ยนได้นะครับ รถคันนี้นะครับ บางทีก็เกี่ยวกับ สตาร์ทไม่ติดบางทีก็หัวเทียนนะครับ เปลี่ยนเพราะหัวเทียน เปลี่ยนหัวเทียนหรือขัดหัวเทียนนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็กลับมาใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ถึงจะยืดอายุการใช้งานของรถได้นะครับ